ผานางคอย อรัญญานี จะคอยพี่ อยู่ที่นี่ แม้ร้อยปี นานเท่านาน ยังคงหวัง ขอเฝ้าคอย แม้จะสิ้น ลมพลัง ชาติหน้ายัง คงคอยพี่ อยู่ที่เดิม แรงคำอธิษฐาน ของเจ้าแม่อรัญญานี ที่ทำให้พระนางกลายเป็นหิน เปิดตำนาน ถ้ำผานางคอย รักที่รอการปลดปล่อย นับร้อยปี วัดถ้ำผานางคอยจะอยู่ทางด้านขวาของบริเวณถ้ำ ภายในมีลักษณะเหมือนโบสถ์เก่า ด้านขวามือจะเป็นบันไดพญานาค เราเดินขึ้นไปก็จะพบกุฏิร้างสองหลัง ด้านขวามือของเราก็จะเห็นซุ้มวัดเก่า ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นซากของกำแพงวัด ซึ่งเหลือแต่ฐาน ของกำแพง เมื่อเราเดินเข้าไป ก็จะเห็นก้อนหินก้อนใหญ่ด้านขวามือของเรา รูปทรงลักษณะคล้ายหัวงูใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาจากดิน พอออกจากซุ้มวัดข้างล่าง ลานจอดรถอยู่ทางซ้ายมือ ทางขึ้นถ้ำจะอยู่ทางขวามือของคุณ ถ้ำผานางคอย ตั้งอยู่ในอำเภอ ร้องกวาง จังหวัดแพร่ เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาหินปูน ที่ตั้งตระหง่านกลางป่า ปกคลุมด้วยแมกไม้น้อยใหญ่ ในอดีตผืนป่าแห่งนี้ อุดมสมบูรณ์ ละแวกนี้เต็มไปด้วยสัตว์มากมายหลายชนิด โดยเฉพาะกวางป่า จึงเป็นที่มาของอำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่
มีโควิดรอบแรกแค่นั้นแหละ
อ๋อ อ๋อรอบแรกรอบสอง
ฉะนั้นเปิดตลอดเลย
อ๋อรอบสอง เปิดตลอด
เคยมาหรือยัง
ไม่เคยค่ะ
เข้าไปเรื่อยๆไปจนถึงพระพุทธรูปจะมีบันไดออกด้านหลังจะไม่ต้องออกหน้ากายย้อนกลับไปเดิม
อ๋อค่ะ
ถ้าออกด้านหลังจะอ้อมเขาพระพุทธรูปลานจอดรถอยู่
โอ
ประมาณโลนึง
้
ภูเขาหินปูน ถ้ำและหินงอกหินย้อย สวยวิจิตรอลังการ เป็นประติมากรรมที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ เมื่อร้อยเรียงเข้ากันกับตำนานพื้นบ้าน บอกเล่าถึงที่มาของเสาหินปูน รูปทรงของผู้หญิงกำลังอุ้มลูกน้อย เพื่อรอคอยการกลับมาของชายอันเป็นที่รักนั้น ซึ่งกลายมาเป็นที่มาของ ชื่อ ถ้ำผานางคอย ศาลเจ้าแม่นางคอย อยู่ข้างบน เราเดินขึ้นไปพอถึงหน้าถ้ำ ขวามือของเราจะมีศาลเจ้าแม่นางคอย ขึ้นบันไดไปจะเห็นหน้าผา และจะเห็นศาลเจ้าแม่นางคอยอยู่ทางซ้ายมือของเรา เราควรเข้าไปไหว้ขอพรก่อนเข้าถ้ำ ตัวถ้ำอยู่ที่หน้าผาสูง ห้าสิบ เมตร เป็นอุโมงค์ลึกยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร กว้าง สิบ เมตร ลักษณะห้องโค้งงอเป็นข้อศอกไปทางซ้ายและทางขวาเป็นสามตอนด้วยกัน ภายในถ้ำมีหินงอกและหินย้อย ลักษณะต่างๆ ทั้งที่เป็นเกล็ดหินประกาย ระยิบระยับ แต่ละจุดมีการติดไฟและป้ายบอกถึงความเป็นมาของประวัติศาสตร์บอกเล่าตำนานของผานางคอย ไว้รับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ โดยแบ่งออกเป็น สิบสาม จุด ให้นักท่องเที่ยวได้ชม และมีการเรียกชื่อแต่ละจุดได้อย่างไพเราะ ได้แก่ คูหาสวรรค์วิเศษ เทพอารักษ์นักคารา นาคาสถิต งามพิษอนงสนาน หิมพานต์วิจิตร เนรมิตม่านแก้ว มรกตเพลิดแพ้ววิจิตรา บูชาพระมุนี นาทีชลเนตร ทานเทพอธิษฐาน คชสารพิทักษ์ รานรักพระนาง และหินนางคอย ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของถ้ำ ที่อยู่ถัดไปจากลานรักพระนาง โดยจะพบกับหินปูนที่หยดย้อยลงมาก่อเกิดรูปทรง เหมือนหญิงสาวกำลังก้มหน้า โอบอุ้มลูกน้อยนั่งอยู่บนแท่นหิน และต้องยืนอยู่ห่างออกมาประมาณ สิบ เมตร จึงจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นรูปร่างเหมือนผู้หญิง อุ้มลูกน้อยอยู่ ถัดจากหินนางคอยไปเล็กน้อย จะพบปากถ้ำด้านหลังนั้น มีความกว้างกว่า สิบห้า เมตร เปิดให้แสงสว่างสอดส่องเข้ามาภายในถ้ำได้เป็นอย่างดี อีกทั้งก่อนถึงปากถ้ำด้านหลัง ชาวบ้านได้นำพระพุทธรูปตั้งไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชาและขอพรก่อนเดินทางกลับอีกด้วย ตำนานถ้ำผานางคอย เปิดฉากด้วยความรักต่างชนชั้นอันยิ่งใหญ่ ระหว่างเจ้าหญิงอารัญญนี หญิงสาวผู้สูงศักดิ์กับคะนองเดช ชายอันเป็นที่รักในสมัยอาณาจักรแสนหวี จนในที่สุด เจ้าหญิงเกิดตั้งครรภ์จึงตัดสินใจหนีไปด้วยกัน แต่ทั้งสองก็ถูกทหารตามล่าอย่างกระชั้นชิด จนมาถึงกลางป่า ทหารพยายามยิงคะนองเดช แต่พลาดเป้าไปถูกกลางอุระของเจ้าหญิง ทั้งสองจึงพยายามตะเกียกตะกายหลบหนี จนมาเจอถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าหญิงได้ให้ประสูติพระโอรสพอดี ด้วยความรักที่มีอย่างเปี่ยมล้น พระองค์ตัดสินใจปล่อยให้ชายอันเป็นที่รักหนีเอาชีวิตรอดไป พร้อมกับพูดว่า หญิงจะรอคอย อยู่ที่นี่ ชั่วกาลปวสาน ด้วยแรงอธิษฐานดังกล่าว ได้ทำให้นางกลายเป็นหิน ในขณะที่มือยังโอบพระโอรสไว้บนตัก และนี่เองจึงเกิดเป็นที่มาของชื่อ ผานางคอย อรัญญานี จะคอยพี่ อยู่ที่นี่ แม้ร้อยปี นานเท่านาน ยังคงหวัง ขอเฝ้าคอยแม้จะสิ้น ลมพลัง ชาติหน้ายัง คงคอยพี่ อยู่ที่เดิม แรงคำอธิษฐาน ของเจ้าแม่อรัญญานี ที่ทำให้พระนางกลายเป็นหิน จะอยู่ใยไปเล่าให้เศร้าจิต ขาดมวลมิตรและพี่น้อง ตัวเราเป็นหญิง ลูกซ้ำมาตาย คนรักของข้า คงวางวาย ชาตินี้ไม่มีหวัง ดั่งตั้งใจหมาย ขอบอกฝากฟ้า ถึงองค์พระพุทธา ลูกขอลาตาย แม้ชีวิตวางวายกลายเป็นผี ก็จะถือรักเดียวใจเดียว จะขอคอยพระสวามี จนกว่าจะย้อนคืนมา ขออย่าให้ข้าทุกข์ทรมาน แม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตณซอกเขา จงดลบันดาลตัวข้า อารัญญานี กลายเป็นหิน ให้สิ้นชื่อถือรักเดียว เป็นแรงคำอธิษฐาน ให้ร่างกายเป็นหิน ของเจ้าแม่อรัญญานี ก่อนสิ้นพระชนม์ในอดีต วันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือนสิบสอง พระจันทร์เต็มดวง จดจากคำดำรัสของเจ้าแม่ อรัญญานี เมื่อเราเดินมาเรื่อยๆ ก็จะพบกับลักษณะของหินย้อย ที่มีชื่อเรียกว่า เนรมิตม่านแก้ว เป็นจุดที่เกิดหินงอกและหินย้อย มาบรรจบกัน บางส่วนถูกกัดกร่อนจนกลายเป็นโพรงอยู่ภายใน บางส่วนหักพังลงมา จากการกัดเซาะของน้ำ บางก้อนเกิดเป็นแท่งหินที่อ่อนช้อยงดงาม เหมือนม่านขนาดใหญ่ ที่ระยิบระยับด้วยตะกอนหิน คล้ายว่าถ้ำแห่งนี้มีชีวิต และยังสามารถก่อเกิดปรากฏการณ์หินงอกหินย้อยได้ด้วย นาคาสถิต เป็นโพรงหินขนาดใหญ่ มีช่องทานน้ำทะลุออกไปด้านนอกถ้ำได้ ภายในเป็นโพรงช่องถ้ำขนาดเล็ก พอที่จะคานเข้าไปได้ เป็นที่อยู่ของพญานาคที่คอยปกป้องนางคอยและลูกน้อย ตอนนี้เราก็ลงมาสำรวจถ้ำ มีชื่อว่าเทพนาคา ซึ่งอยู่บริเวณไม่ไกลจากปากถ้ำมากนัก ซึ่งเป็นจุดที่สอง มีลักษณะเป็นโพรงถ้ำ ดูเหมือนจะมีน้ำอยู่ภายใน แต่ช่วงนี้น้ำคงจะแห้งไปหมดแล้ว น่าจะเป็นช่วงปลายฝน อากาศภายในโพรงถ้ำนี้ เย็นสบาย ไม่มีความรู้สึกว่าอึดอัด แต่ภายในถ้ำนี้ไม่มีการติดไฟให้แสงสว่าง จึงต้องใช้ไฟฉายที่ติดตัวมาสังเกตโพรงถ้ำนี้ว่าจะเข้าไปลึกพอสมควร แต่มืดมาก สังเกตดูดีๆเหมือนจะมีหินปิดโพรงถ้ำอยู่ภายใน เอาไว้ เหมือนดังว่ามิให้ผู้ใดเข้าไปภายในได้ เทพอารักษ์นครา มีลักษณะเป็นโพรงขึ้นไปด้านบน และมีหินย้อยแตกตัวเป็นแท่งอยู่ตรงกลาง มองจากด้านนอกจะไม่เห็น เนื่องจากมีโพรงหินบังเอาไว้ ดังว่าดินแดนแห่งนี้มีเทพยดาปกป้อง ดูแลนางคอยและลูกน้อยให้ปลอดภัย ถ้ำผานางคอยอยู่ห่างจากจังหวัดแพร่ประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร สามารถเดินทางตามเส้นทางสายแพร่ ร้องกวาง น่าน ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถ้ำผานางคอยเปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น ไม่เสียค่าบริการในการเข้าชม